สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วกับการเปิดคลิปที่สถานีรถไฟจ้า หลายๆคนอาจจะบอกว่าสถานีรถไฟทำไมมันแปลกจังใช่ไหมตอนนี้โบยืนอยู่ใต้รางรางรถไฟนะคะทุกคนยืนอยู่บริเวณลานจอดรถวันนี้โบจะมาทำคลิปตอบคำถามแล้วกันเนาะทุกคนเนาะถือว่าเป็นคลิปตอบคำถามแล้วกันที่หลายๆคนชอบถามคำถามโบเข้ามาว่าการที่จะเดินทางด้วยรถไฟอะไรเงี้ยเราต้องไปขึ้นที่ไหนจอดรถที่ไหน ซื้อตั๋วยังไงอะไรเงี้ยจิปาถะนะคะทุกคนอันนี้โบก็จะมารวมคำถามตอบให้ทุกคนให้ฟังหมดเลยว่ายังไงทุกคนจะได้เห็นภาพด้วยนะเพราะว่าโบพิมพ์ไปหลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพเริ่มกันที่คำถามแรกแล้วกันจะมีคนถามว่าถ้าสมมุติว่าเราเดินทางมาแล้วเราขับรถมาเราจะต้องไปจอดรถที่ไหนด้านหลังโบเนี่ยคือบริเวณจอดรถมอไซค์นะคะทุกคนจะเป็นที่จอดรถมอไซค์ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้โดยสารก็สามารถเข้ามาจอดได้ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ปะ
ใช่
อืมส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนรถยนต์นะคะทุกคนรถยนต์น่ะต้องไปจอดใต้ตึก
ชั้นใต้ดินของของ
ชั้นใต้ดินของสถานีกลางบางซื่อเท่านั้นนะคะค่าบริการอันนี้ search มาแล้วนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะณเวลาวันที่โบถ่ายคือวันนี้วันที่ วันที่สิบสองกุมภานะคะทุกคนหกแปดนะ คือจอดฟรีสามสิบนาทีแรก และก็ชั่วโมงที่
ชั่วโมงที่หนึ่ง
หนึ่งถึงชั่วโมงที่สิบสี่อ่ะ เสียค่าใช้จ่ายชั่วโมงละยี่สิบบาทส่วนชั่วโมงที่สิบห้าถึงยี่สิบสี่จะเป็นราคาเหมาจ่ายในราคาสามร้อยบาทนะคะทุกคนเออนั่นแหละ ประมาณนี้สำหรับค่าใช้จ่ายเอ่อค่าจอดรถที่ที่จะมาจอดใต้ตึกย้ำว่าใต้ตึกนะด้านหลังด้านใต้รางอะไรเงี้ยไม่สามารถจอดได้นะทุกคนจะเป็นที่จอดรถเฉพาะเจ้าหน้าที่การรถไฟเท่านั้นนะพี่วอมอินเสิร์ตหน่อยที่จอดรถเยอะเยอะอยู่ทุกคนถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์มาที่จอดรถเยอะมาก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานีรถไฟหลักในกรุงเทพมหานครเขตจตุจักร เป้าหมายในการสร้างสถานีรถไฟนี้ขึ้นมานะคะทุกคนก็คือตั้งใจจะให้เป็นสถานีกลางแห่งใหม่ของประเทศไทย ทดแทนสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงที่เป็นสถานีเก่าค่ะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีกลางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชานชาลามากถึง ยี่สิบหก ชานชาลา แต่ตอนนี้ยังเปิดให้บริการไม่ครบทุกเส้นทางนะคะทุกคน และถ้าเปิดให้บริการครบทุกเส้นทางเมื่อไหร่ สถานีแห่งนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางระบบรางที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยค่ะ ตัวอาคารนะคะจะมีประตูทางเข้าออกสองฝั่ง ฝั่งด้านหน้าจะเป็นฝั่งจตุจักร และฝั่งด้านหลังคือฝั่งบางซื่อนั่นเองค่ะ การเดินทางมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน รถแท็กซี่ รถเมล์อีกหลายสาย หรือถ้าใครที่ขับรถส่วนตัวมา ก็จะมีที่จอดรถสำหรับผู้เดินทางด้วยค่ะ เราเข้าประตูสีมาก็จะเจอช่องจำหน่ายตั๋วเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีที่คอยเอ่อนั่งคอยซื้อตั๋วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามาก่อนเวลาเราก็สามารถนั่งคอยก่อนได้นะคะทุกคน ตู้ซื้อตั๋วก็จะมีหลายช่อง เขาเรียกช่องหรือตู้อะช่องซื้อตั๋วก็จะมีหลายช่องเออ
ช่องจำหน่ายตั๋ว
นั่นแหละ ทุกคนก็จะอยู่ด้านหลังของโบนะคะ เข้าประตูสี่นะ อย่าลืมนะ ถ้าถ้าเข้าประตูอื่นมันจะเดินไกล ถ้าเข้าประตูสี่มาก็คือเข้าประตูทางเข้าเข้ามาก็คือเจอเลย อ่ะ หลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้วใช่ไหม เราต้องเดินเข้าไปข้างใน ไปตามโบมาภายในนะคะ ทุกคนภายในตัวอาคารอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาหรือว่าอยากกินกาแฟกาแฟก็มีร้านอาหาร ร้านขนม
เยอะมาก
ร้านกาแฟขายด้วยเยอะมากเลยเออ แล้วก็ตามจุดต่างๆเนี้ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนคอยเอ่อให้บริการอยู่สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาแล้วว่าเราต้องไปรอที่เอ่อเกตเกตไหนนะคะทุกคนเกตที่เราเดินทางนะมันจะมีสายใต้แล้วก็สายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนืออะไรประมาณนี้เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งเรามาหรือไม่งั้นเราก็ดูจากตั๋วได้นะคะเขาจะระบุไว้ในตั๋วให้เราดูเนาะก็พอเราได้ตั๋วปุ๊บเราก็ต้องมานั่งรอตรงนี้เออต้องมานั่งรอให้เจ้าหน้าที่เรียกเพื่อเพื่ออะไรต้องนั่งรอตรงนี้เพื่อว่าให้เจ้าหน้าที่เรียกเราเพื่อให้เราขึ้นไปชานชาลาตอนที่รถไฟมาเขายังไม่ให้เราขึ้นไปนะคะทุกคนเราต้องนั่งรอก่อนพอถึงเวลาปุ๊บเจ้าหน้าที่จะเรียกให้เราไปตรวจตั๋วเช็คตั๋วแล้วก็ขึ้นไปชานชาลาแล้วก็ขึ้นรถไฟได้เลยถามโบนะทำอย่างเงี้ยมันสะดวกสบายไหมมันสะดวกสบายด้วยนะสะดวกสบายกับเราแล้วก็สะดวกสบายกับเจ้าหน้าที่ด้วยเออมันไม่ยุ่งยากเลย
อย่าง อย่างน้อยก็ไม่แน่ๆคือไม่ขึ้นรถไฟผิดแน่
ใช่แล้วโบจะบอกว่า กรณีที่คนที่ไม่ได้ซื้อตั๋วหน้าเคาน์เตอร์ใครที่จองตั๋วเป็นเป็นเอ่อตั๋วออนไลน์ ticket เอ่อออนไลน์ผ่าน D-Ticket นะคะทุกคนก็สามารถใช้เราไม่ต้องไปแลกตั๋วหน้าเคาน์เตอร์นะเราสามารถใช้เอ่อที่เราจองอะ
ๆ E-ticket คิว อาร์ code
คิว อาร์ code ที่เราจองอะในโทรศัพท์อะยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยตอนที่เขาตรวจตั๋วเอออันนั้นก็คือไม่ต้องไปแลกตั๋วใช้ได้เลยขึ้นรถไฟได้เลยค่ะทุกคนสะดวกด้วยไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมีมีตั๋วใบๆด้วยเออ
แต่ถ้าอยากได้
นั่นแหละ ถ้าอยากได้เก็บเหรอ
แต่ถ้าอยากได้ก็ก็ไปไปแลกกับเจ้าหน้าที่ได้
แลกได้ใช่ไหมอ๋อแลกได้แลกได้โบโบเคยได้ยินอยู่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่จองออกเป็นตั๋วออนไลน์มาถ้าอยากได้ตั๋วใบอะสามารถไปแลกที่เคาน์เตอร์ได้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วโบจะบอกว่าภายในสถานีนะคะทุกคนเขาจะมีห้องน้ำอยู่เรื่อย
อยู่ตรงขอบทั้งสองฝั่ง
ๆเออใช่ไหม
ตรงขอบทั้งสองฝั่ง
ขอบหรือกลาง จะเป็นจะเป็นจะเป็นหัวท้ายทั้งสองฝั่งเลยนะคะทุกคนแล้วก็ห้องน้ำเขาค่อนข้างที่จะเยอะมีหลายห้องเลยทุกคนสะดวกสบายรองรับผู้โดยสารได้แบบว่า
ขอบ
เยอะอยู่นะไม่ต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำ ตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงที่ออกไปทางชานเมืองนะคะออกไปเส้นทางเส้น
รังสิต
ดอนเมืองรังสิตอะไรประมาณนี้ถ้าในกรณีที่ใครไม่ได้ใช้รถส่วนตัวหรือว่าไม่ได้ขับรถยนต์มอไซค์มาอะไรเงี้ยเราสามารถใช้บริการรถไฟฟ้าสาธารณะได้เนี่ยเราเรามาลงตรงนี้แล้วเราก็สามารถมาถึง
สถานี
สถานีบางซื่อเลยทุกคนสะดวกสบายมากไม่ต้องบอกว่ามาแย่งที่จอดรถกันไม่ต้องมาเสียค่าที่จอดรถด้วยนะอันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะทุกคนทางเข้าแล้วก็ตรงซื้อตั๋วจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงประตู
สิบสองสิบสาม
ประตูสิบเอ็ด ประตูสิบเอ็ด อ่ะโอเคทุกคนตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟใต้ดินที่เชื่อมต่อจากเอ่อ ตึกสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะทุกคนด้านนี้จะเป็นเอ่อฝั่งที่ไปซื้อตั๋วที่จะไปรถไฟรถไฟใต้ดินสายสีน้ำเงินรถไฟสายสีน้ำเงินเออนั่นแหละส่วนทางนี้จะเป็นทางออกที่หนึ่งที่เราจะไป สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อมันทะลุกันทุกคนเราไม่ต้องเดินตากแดดออกประตูก็ได้หรือใครอยากเดินออกประตูเลยก็ได้แต่ถ้าใครอยากเดินแบบว่าทะลุแบบมาหาของกินใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยก็เดินมาได้มาสามารถทะลุกันได้นะคะทุกคนไปะเดี๋ยวเราจะไปดูสถานี
ชุมทางบางซื่อ ชุมทาง
รถไฟชุมทางบางซื่อกันต่อไปจ้า โอเคทุกคนเราก็เดินขึ้นมาถึงสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะคะ มันทุกคนหลายๆคนอะเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ถามโบอะเขาจะสับสนระหว่างสถานีกลางบางซื่อกับชุมทางบางซื่อว่าอยู่ที่เดียวกันไหมหรือหรือหรือคนละที่ใกล้ไกลกันแค่ไหน ทุกคนเขาอยู่ที่เดียวกันนะคะ แค่เราเดินใต้ดินมาแค่นั้นเอง ก็คือเขา จะบอกว่าไงดีอะ
มันแยกกัน
มันแยกเป็นสายรถไฟกันสำหรับสถานีกลางบางซื่อจะเป็นรถไฟที่แบบว่าเป็นเริ่มต้น เริ่มต้นแล้วก็ออกไปทางสายเหนือ สาย
ตะวันออกเฉียงเหนือ
สายตะวันออกเฉียงเหนืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็สายใต้
แต่ว่าในสถานีชุมทางบางซื่อเนี่ยก็จะวิ่งเหมือนกันกับข้างบนนั่นแหละ แต่ว่าจะวิ่งออกมาจากหัวลำโพง
ใช่
เออจะวิ่งออกมาจากหัวลำโพง ต้นทางก็คือหัวลำโพง แล้วก็จะหยุดรับผู้โดยสารจากตรงนี้ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าขึ้นจากตรงนี้มาซื้อตั๋วนะก็คือเราไม่ต้องจอง ไม่ต้องจองออนไลน์ แล้วก็เป็นตั๋วที่ไม่ระบุที่นั่งนะคะ
ใช่
ทุกคนถ้าเป็นเส้นนี้นะ แต่ถ้าเราจองออนไลน์ หรือว่าเราขึ้นที่สถานีกลางบางซื่อข้างในอ่ะเราต้องจองตั๋วออนไลน์ หรือว่าเราต้องซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์ อันนั้นจะเป็นตั๋วที่ระบุที่นั่งนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ง่ายๆเลยเข้าใจง่าย ๆ ก็คือประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ซื้อตั๋วตรงสถานีชุมทางบางซื่อกันว่าอยู่ตรงไหนตามโบมาเลยค่ะ ทุกคนเราก็จะบอกว่ารอบๆเอ่อแถวแถว้สถานีอ่ะคือร้านขายของเยอะมากเลยนะร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
ขางๆร้านน้ำ
ต่างๆเยอะจริงไปตามมา อืม ไก่ทอดไหม ไก่ทอด
รู้สึกว่าจะหิวแล้ว
ไก่ทอดหาดใหญ่ไหม
ถึงหาดใหญ่แล้วเหรอ ไก่ทอดบางซื่อ
อุ้ยเนี่ยร้านชาที่เราเคยสั่ง
อือฮะ
มากินโอเลี้ยงแหละวันนั้นมันไม่ยกล้อ <laughs> โอเลี้ยงลืมยกล้อวันนั้นอะ
เราก็ต้องสั่งยกล้อสิ
ไปรถไฟต่อ นี่น่าจะเป็นส่วน
อันนี้ตู้ของ
ไม่มีคน มาสถานีรถไฟตอนนี้
ตู้คนของอย่างเดียวเลย
ข้างหลังโบจะเป็นตารางการเดินรถนะคะ ใครเดินใครเดินทางรอบไหนก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนช่องจำหน่ายตั๋วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนตรงตรงที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
ชุมทางบางซื่อ
เออไม่ตรงเนี้ยตรงตรงที่อยู่
ตรงป้ายตารางเนี่ยนะ
เออไปตารางเดินรถเนี่ยแหละเราก็สามารถเดินเข้าไปซื้อตั๋วได้เลยตรงนี้นะ บอกอีกทีนึงว่าถ้าซื้อตั๋วตรงนี้ก็คือตั๋วไม่ระบุที่นั่งนะคะทุกคนนะ เป็นตั๋วรถไฟธรรมดาจ้า
เออหันไปนิดนึง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มากินก๋วยจั๊บที่อร่อยที่สุดในบางซื่อ เขาว่างั้นเขารีวิวมา อันนี้มากินตามรีวิวนะคะ ทุกคนอยู่ร้านก๋วยจั๊บสามทุ่ม อยู่ตรงข้างสถานีรถไฟเอ่อชุมทางบางซื่อนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าเขาให้เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้พี่วอมสั่งพิเศษห้าสิบบาทป่ะถ้วยเนี้ยน่ากินมากทุกคน ดู
เข้มข้นมาก
เออเขาเคลมว่าเครื่องในเขาบอกว่าจุใจเครื่องใน ซุปข้นอร่อยมาก นี่ ดูน้ำซุปสิ น่ากินมากเธอ ได้เยอะมากแม่ห้าสิบบาทอ่ะ กินแล้วนะ
มาแล้วก็ต้องต้องโดน
ชิมยัง
อร่อย
งับ ตาโบบ้าง
ฟองเต้าหู้ทอดกรอบมากจิ้มดู
เหรอ
เป็นไง
อืม อืม ทุกคนน้ำซุปอร่อยมาก
ได้น้ำยัง
นี่ทุกคนดู อืม
หนูยังไม่รู้ทางของตรง <laughs> หนูก็
นึกว่ามารถยนต์โอ้ยทำไมมาถึงไวจัง
รถยนต์ไม่ไม่ได้หรอกพี่
เป็นไง
รถวันนี้ไอ้
อร่อยเนาะ อร่อยมากทุกคน มากินได้เนาะ
ราชการเขาหยุด
เส้นก๋วยจั๊บหนึบมาก ไปแล้ว กินข้าวกันนะ ทุกคน พี่วอมไปได้น้ำแข็งใสมา ทุกคนดูหน้าโบ กินก๋วยจั๊บร้อนๆกับอากาศร้อนๆ เนี่ยน้ำแข็งใสยี่สิบบาทนะน่ากินมากแม่ เอาเลย เอาก่อนเลย จะกินไม่หมด พี่วอมกินไวมากอะ
เมื่อกี้ลุงให้เครื่องเยอะมาก แข็งใสร้อนๆแข็งใสร้อนๆแข็งใสร้อนๆอืมอืมน้ำแข็งใสเย็นๆกับอากาศร้อนๆยี่สิบบาทหาไม่ได้แล้วนะทุกวัน
อืม ทุกคนอร่อยมาก กินหมดเลยอ่ะ ปกติกินก๋วยเตี๋ยวอะไรกินไม่หมดเลยนะ อันนี้หมดจริงอ่ะ ไม่หมดแค่น้ำ อืม แล้วก็ร้อนมากด้วยเธอ
อากาศอากาศตอนนี้สามสิบสี่อ่ะ
ขอชิมน้ำแข็งใสก่อนนะ ฉ่ำมาก
ถ้าเดิน
ทุกคนน้ำแข็งใสยี่สิบบาทหาไหนไม่ได้แล้วนะจริงๆ
นี่ลุงไอ้ราดจากขวดเฮบูบอยเลยนะ แล้วก็ใส่นมข้นแบบฉ่ำๆเลย
อืม อืมอร่อยมาก
กินพอกับไปสุวรรณภูมิ โคตรใกล้เนาะเดินหาลาบไม่อยากไปขึ้นเครื่องสุวรรณภูมิ
อืม
ขึ้นดอนเมืองเดินใกล้
อากาศร้อนๆต้องน้ำแข็งใสเท่านั้น
เนาะสงสารคนแก่
ฉ่ำเวอร์
แต่เขาก็มีรถ
อืม เด็กชายวอร์มกับน้ำแข็งใสของเขา ที่ไม่แบ่งเพื่อนเลย แบ่งนะ
อร่อย
ทำไมอ่ะ
หวานมาก
ทุกคนดูหน้าโบ เปื่อยมาก ก๋วยจั๊บอร่อยมากทุกคน เขาเป็นร้านในตำนานร้านเก่าแก่นะคะ ทุกคนเมื่อก่อนเขาจะขายอยู่ตรงนู้นอ่ะ อยู่อยู่ตรงที่มีแค่แท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์จอดอะตรงตรงตรงรางแถวแถวรางรถไฟอะเออตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
เขาขายมานานมาก
ใช่ขายมานานมากอร่อยจริงอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆทุกคนได้ชิมแล้วใครที่อยากลองกินก๋วยจั๊บอร่อยๆก็แนะนำมากินที่ร้านก๋วยจั๊บสามทุ่มได้อยู่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะคะทุกคนอืมอร่อยมากอร่อยมาก
ถ้าถ้าอากาศไม่ร้อนจะดีกว่านี้
อืมไม่เขาเปิดช่วงเย็นด้วยมากินตอนเย็นก็ได้แต่ว่าตอนเย็นอ่ะคนจะเยอะนะขนาดตอนกลางวันร้อนๆขนาดนี้คนยังเต็มร้านเลยอ่ะมาเที่ยวสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์พาทัวร์เวอร์วันนี้กินอิ่มหนำสำราญ
หวังว่าจะตอบคำถามทุกคนได้
หวังว่าจะตอบคำถามทุกคนได้นะมีอะไรติดฟันปะเนี่ยพริกติดฟันแล้วมาคุยกับคนดู ทุกคนคะโบจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่าไม่สะดวกที่จะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ทุกคนก็เดินออกมาประตูเขาเรียกว่าอะไรเขาจะมีรถทั้งสองฝั่งเลยอะทั้งทั้งฝั่งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ทุกคนเขาจะมีแท็กซี่แล้วก็มีป้ายรถเมล์อยู่นะทุกคนนะเดินออกมาเดินออกมาจากประตูอะข้างในตัวอาคารอะ ประตูไหนก็ได้อะมันจะมีรถจอดเรียงรายไอ้ไส้อยู่เยอะมากนะคะ ทุกคนเออนั่นแหละแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ก็จะมีตรง
ฟัง
มันจะเป็นวินบางซื่ออะอยู่ตรงไอ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะที่โบขึ้นมาเมื่อสักครู่อะเอออยู่ตรงนั้นก็มีวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันถ้าใครที่แบบว่าเดินทางใกล้นิดหน่อยแต่ว่าไม่อยากขึ้นรถแท็กซี่ไม่อยากขึ้นรถเมล์อะไรอยากนั่งวินก็ตรงนั้นก็มีวินนะสะดวกสบายมากทุกคนจริงๆวันนี้ก็น่าจะครบแล้วมั้งตอบคำถามทุกคนอะยังมีอะไรอีกไหมพี่บอมนึกซิ
ใช่ น่าจะน่าจะครบแล้วว่าทัวร์ทัวร์หมดแล้วใน
ใช่ใช่
ในสถานี
เออไอไอ
ถ้าถ้าอยากสนใจอยากอยากรู้ในส่วนไหนก็คอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วกัน
ถามเข้ามาอีกได้อะถามเข้ามาอีกได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามาดูอีกที
อันนี้ก็น่าจะครบแล้วเกินแล้วด้วยซ้ำรีวิวยันร้านก๋วยจั๊บอะมัน <laughs> เออโอเคก็
อืม
คลิปนี้ก็อย่างที่บอกว่ามาตอบคำถามทุกคนนะคะสำหรับเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟโบเดินทางยังไงจอดรถที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนแล้วก็มารีวิวสถานี
กลาง
กลางบางซื่อกับสถานีชุมทางบางซื่อทุกคนดูว่าเราซื้อตั๋วที่ไหนต้องเข้าประตูไหนออกประตูไหนเดินทางไหนบ้างนะก็คลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
และ
ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันโบจะเอาอะไรคลิปอะไรมาฝากทุกคนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ค่อยไปเที่ยวด้วยกันค่ะทุกคนไปละคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ